ไม้จริงเหรอ
วันนี้เราอยู่กันที่ Central Embassy เรามาเจอกันที่ Marimekko pop-up cafe ค่ะ
ถ้ามันคือดอกไม้จริงเหรอ น่ารักไปได้ของมา
อยู่ที่คาเฟ่ Marimekko ค่ะ ร่าเริงเป็นพิเศษ น่ารัก cute ๆอยากกินไปซะทุกอย่าง เมนูก็จะมีสลัด พาสต้า main meat นะคะ แล้วก็ drink จะมีชากาแฟ แล้วก็ sparkling ออเดอร์อะไรดี เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
แค่จานก็ว้าวแล้วทุกคน สาวก Marimekko love แน่นอน
เมนูเบเกอรี่นะคะ เราเกณฑ์สั่ง อาหารมาแล้วค่ะทุกคน อาหารมาแล้วเริ่มด้วย
อาหารมาครบแล้วค่ะ เป็นสลัดอันนี้เป็นแพนเค้ก something ถ่ายรูปเดี่ยวค่ะ Apple cider ค่ะ อันนี้เป็นน้ำอะไรนะคะ Bilberry Bilberry อยากกิน hot tea แต่ว่าเขาหมดนะคะอันนี้ ที่เราอยากกิน hot tea เพราะว่า น้องเพราะเราอยากกินกับ แก้วอันเอ้ยกาอันนั้น แก้วอันเอ้ยกาอันนั้น
เอาไหม
ฉันเอาก่อน
ฉันก็ไม่รู้ว่าอะไรที่เธอกินได้หรอก ในเนี้ย
ใช่ยังไม่รู้เลยว่าอะไรได้บ้าง ในจาน
ในนี้คือมีผักอันนี้นะคะอ๋อสตรอเบอรี่มีสตรอเบอรี่ กินแซลมอนลมควันไหม เผ็ด
ก็คือเป็นถั่วเผ็ดตัว
อันนี้เรียกว่าอะไรนะ อ๋อ ก็คือสตรอเบอรี่ pea ก็คือถั่ว ทีนี้เรามาแปลตรงตัวกันนะคะ pea คือถั่ว ถั่วอันนี้ก็คือคล้ายๆแบบ
ซอสเป็นยังไง
ซอสก็คือเหมือนแบบ กลิ่นมันจะมีความแบบเบอร์รี่เบอร์รี่ คล้ายๆไวน์คล้ายๆหมักหมัก vinegar เบอร์รี่อะไรประมาณเนี้ย เรามาชิมตัว แพนเค้ก คาดว่าน่าจะต้องมีปูสักที่หนึ่ง เนื้อปู ก้อนๆอยู่ข้างบนนะคะ ชิมให้ดู อืม อันนี้อร่อย ซอสเขาดีมากค่ะ จะมีความเป็นแบบ ใส่ชิลลี่ ไปนิดนึงก็จะมีแบบเผ็ดๆนิดนึง อร่อย อันนี้มาชิมน้ำ apple cider อืม มันมีแอลกอฮอล์ไหมอ่ะ มันมีแอลกอฮอล์ปะ
ถามว่ามี
อืม
ของอะไรแล้ว หยิบมาแล้ว
อืม
ขับรถได้ไหมเนี่ย
หน้าแดงเหรอ
จริงเหรอ
เปรี้ยวจัดจ้านมากค่ะ ช็อกโกแลตกาน่าเขาน่าจะดีนะ ซื้อกลับบ้าน
อิ่มอร่อยไปเรียบร้อยกับคาเฟ่ Marimekko นะคะ ที่แรกที่เป็นคาเฟ่ pop-up ที่แรกในประเทศไทยนะคะ ขึ้นลิฟต์มาชั้นหนึ่งแล้วก็เดินมาเลยกับ ร้าน Marimekko นะคะ อยู่ใกล้ๆกันเป็น pop-up store อาหารก็มีทั้ง main course สลัดแล้วก็กาแฟชานะคะ แล้วก็น้ำดื่มแบบนี้นะคะ ก็มีทั้งเป็นโทนิกแล้วก็เป็นธรรมดาเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากลองก็ตามกันมาได้นะคะ